เจ้านาย อาการบาดเจ็บของชายคนนี้กำลังแย่ลง
เอือก นายไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร พี่เสี่ยวฟาน พี่อยู่ที่นี่ด้วย ผมไม่เป็นไร ผมแค่ซ้อมชกมวย นายอย่ามาโกหก ฉันรู้ว่าอาการบาดเจ็บของนายมาจากภายนอก นายกำลังสู้กับใครอยู่ พี่เสี่ยวฟาน ช่างมันเถอะ พี่ไม่สามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้ ผมจะจัดการด้วยตัวผมเอง นายไม่กลัวตายหรอ นายยังต้องการที่จะสู้อีกหรอ ก็ได้ ผมจะพูดเรื่องนี้กับพี่ แต่พี่ต้องสัญญากับผมก่อน ว่าอย่าบอกพ่อกับพี่สาวผมนะ ครึ่งปีก่อน ไข่เจ้า ลูกศิษย์ของไปฉิวชุย แห่งภูเขาเวทกษัตริย์ มาที่หนานและเข้าร่วมกับตระกูลทรง เพื่อรังควานตระกูลเจียงของเรา ทำให้ตระกูลของเราตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายที่สุด ในเวลานั้น ผมพบว่า ไข่เจ้า ช่วยให้พี่ของผมบรรเทาความกดดัน จู่ๆ เขาก็มอบหมายงานให้กับผม และขอให้ผมต่อสู้เพื่อเขา เขาพูดว่าผมจะแพ้ไม่ได้ และผลที่ตามมาจากนั้น ผมต้องทำงานในเวทีชกมวยใต้ดินทุกวัน และหากผมแพ้ อย่าหวังจะโจมตีตระกูลเจียงทันที ก่อนที่พ่อจะได้รับบาดเจ็บ ผมเดินตามรอยพ่อ และฝึกหนักเอาการอยู่ ผมถือว่ามันเป็นความสำเร็จเล็กๆ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหกเดือน ผมต่อสู้แบบไม่หยุดพักเลย ไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่เกมเดียว โดยอาศัยความเพียรพยายามของผมเอง แต่เมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาหมดความอดทน และจงใจตั้งกติกาที่ไม่ยุติธรรมกับผม พวกเขาแม้แต่จัดสังเวียน หนึ่งร้อยปะทะหนึ่งในสนามชกมวยใต้ดิน ผมทำข้อตกลงกับพวกเขาไว้ ถ้าผมชนะในสังเวียน หนึ่งร้อยปะทะหนึ่ง พวกเขาจะไม่ยุ่งกับตระกูลเจียง พี่เสี่ยวฟาน ผมรู้ว่าผมมีแค่ชีวิตเดียว แต่ถ้าผมไม่ไป ตระกูลเจียงจะตกอยู่ในอันตราย ผมรู้ พี่สาวเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่เธอทำเพื่อพ่อและตระกูลของเรา พี่เสี่ยวฟาน ได้โปรดอดทนไว้
วางใจเถอะ นายจะไม่ตาย ฉันจะปกป้องตระกูลของนายให้เอง
พี่เสี่ยวฟาน พี่ยังไม่รู้ถึงพลังของหุบเขาเวทกษัตริย์ ว่ากันว่า ปรมาจารย์ในหุบเขาเวทกษัตริย์ เป็นผู้เยี่ยมยุทธระดับสูง ผมแค่หวังว่าหลังจากผมไปแล้ว พี่จะดูแลพ่อและไปจากหานหนาน
คืนต่อมา
พี่เสี่ยวฟาน ทำไมพี่มาอยู่ที่นี่
ไปกันเถอะ ฉันจะไปกับนาย
นายน้อยทรง ผมได้ยินมาว่าคุณไปที่ลาสเวกัสคราวก่อน และคุณใช้เงินไปตั้งเยอะ เซียนพนันที่นั่นรู้จักกับฉัน ฉันให้เงินเขาไปหนึ่งร้อยล้านบาท ทันทีที่ฉันไปถึง หลังจากผ่านไปหนึ่งคืน ฉันชนะได้กำไรมาห้าร้อยล้านบาท เงินนี้เป็นแค่เงินค่าขนมสำหรับฉัน หลังการแข่งขันชกมวยคืนนี้ ฉันจะเลี้ยงเอง เอ้า สนุกกันให้เต็มที่
น่าทึ่งมากนายน้อยรอง
นายน้อยทรงสมควรแล้วจริงๆ ที่จะเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุด ไม่มีใครเหมือน
คุณจับคู่กับผู้หญิงสวยๆได้สมน้ำสมเนื้อดีนี่
นายน้อยรอง คุณกับเจียงซินหรานเหมาะกันมากจริงๆ
นายน้อยทรง งานแต่งของคุณจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะ
เขาเป็นคนใจกว้าง ทั้งหนุ่มและรวย ฉันจะแต่งงานกับคนแบบนี้เท่านั้น หลี่เสี่ยวฟานไม่สามารถเทียบกับนายน้อยทรงได้เลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ